รอบนี้ผมดูเรื่องนี้ฮะ
ครับ
The Mother เป็น Original Netflix เหมือนเดิม
อืม
ที่ผมดูเนี่ยเพราะมันติดอยู่ใน Top 10 Top 10 ใน
อืม
Trending ในเมืองไทยนะตอนนี้
อา ครับ
ด้วยความที่หน้าปกเป็นเจเนี่ยฮะ เจโล
J.Lo
เรื่องมันเป็นเรื่องของเจนนิเฟอร์โลเปสซึ่งในเรื่องเนี่ย
เออ
ไม่ได้เอ่ยชื่อของตัวละครตัวนี้เลยเราเลยไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร
อา
เจโลเป็น อดีต ทหาร
ครับ
ที่เป็นพลแม่นปืน
อืม
ก็คือมีทักษะทางการรบ
อา อา
แต่ก็ที่เรารู้สึก
ครับ
ที่ดังเขานำเสนอให้ไม่ได้ถึงขนาดแบบเจสันสเตททัมใน Fast ไม่ใช่อะไรเบอร์นั้นแต่ก็เฮ้ยเป็นทหารแหละ
อาๆๆเออ ครับ
รบในสงครามหลายๆที่
อืม
อัฟกันหรือที่ไหนต่อมิตรอะไรเขาก็จะปูมาอย่างนี้
อาก็มีทักษะมาแล้วกันน่ะเออ
แต่ว่าเริ่มเรื่องมาเนี่ยคือมันเหมือนเจโลเนี่ยนอกเหนือจะเป็นทหารแล้วเนี่ยเหมือนเธอได้ไปเข้าไปอยู่ในองค์กรอาชญากรรม
อื
หลังจากที่เป็นทหาร
หลังจาก retire
เข้าไปพัวพัน
อาๆ
แล้วเธอกำลังขอความคุ้มครองจากรัฐอยู่ด้วยการแลกกับข้อมูลบางอย่าง
เออๆๆ
ซึ่งช่วงระหว่างตรงนี้มันก็แสดงมันก็พูดให้เราเข้าใจได้ถึงความร้ายกาจของ องค์กร
องค์กร
ซึ่งมันไม่เชิงองค์กรซะทีเดียวเพราะมันจะพูดถึงชื่อตัวละครสองตัว
ครับ
ประมาณว่าเป็นเหมือนเจ้าพ่อหรือเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเป็นคนที่อันตราย
อืม อา
ที่เธอได้เข้าไปเกี่ยวพันด้วย
อืม
แล้วทีนี้ซีนแรกๆมันก็เริ่มมันก็เปิดมามันก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่า
อืม
อันตรายจริง
อ๋อ
นั่นก็คือระหว่างที่เธอกำลังขอความคุ้มครองเนี่ย
โอเค อืม
มันก็ เกิดเหตุคนร้ายเนี่ย
อืม
ก็บุกเข้ามา
ครับ
สังหารเจ้าหน้าที่
อืม
รวมทั้งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่เป็นคนสอบสวนเจโลเนี่ยแหละแต่ก็ดูจะ
อืม อืม
mercy กันอะมีความเมตตากันอยู่
อืมอืม
ซึ่งมันก็จะมีแบบ การแสดงให้เราเห็นว่า คนนี้ดูเจ้าหน้าที่คนนี้ดูเป็น
เป็นพวกเดียวกัน
มีมนุษยธรรมอะไรบางอย่างอยู่ในขณะที่เจ้าหน้าที่คนอื่นเนี่ยดูถูก
เออๆ เออ
เจโลสารพัดประมาณว่าแบบเหมือนทำ ปฏิบัติกับเธอราวกับอาชญากรเอง
อาเพราะเธอถูก
ก็ไม่แปลก
มองไปทางนั้นไปแล้วโอเค
อะไรอย่างนั้น ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าประวัติเธอก็
อืม
ใช้ย่อยตั้งแต่ตอนเป็นทหารและสังหารไปกี่คนกี่คนอะไรเงี้ย
อืม อา อา
แต่สุดท้ายตอนที่บุกมาชิงตัวกันเนี่ยมันถึงแสดงให้เห็นว่าเธอกำลังท้องอยู่
โอ้โฮ
แล้วเธอก็ถูก
เออ
ชึบเข้าไปที่ท้อง
อ้าว
อันนี้ไม่ถึงสปอยหรอกเพราะเรื่องที่พูดเนี่ยมันอยู่ใน10
เออ
นาทีแรก
อะฮะ
มันเป็นแค่เกริ่นนำนะ
อา
ทีนี้ไม่ตาย
อืม
เด็กปลอดภัย
อืม
แต่เจโลเนี่ยถูกกดดัน ให้ แยกกับลูก
อืม
เพราะเจ้าหน้าที่ที่เป็น CIA น่าจะ CIA เนี่ยบอกว่าคนร้ายพวกนี้ มันไม่ลามือแค่นี้หรอก
อืม
มันจะตามมามันจะมาตามล่าคุณอีกแน่
อืมจะจองล้างจองผลาญ
ซึ่งถ้าเด็กอยู่กับคุณลูกคุณจะลำบากไปด้วย
อันตรายนะเออ
ซึ่งเจโรก็บอกอ้าวแต่ไอคนนั้นมันตายไปแล้วนี่ตั้งแต่ตอนที่บุกมาสังหารฉ
เออั
นจัดการมันได้
จัดการไปแล้วเออ
บอกเราไม่พบศพของเขา
อ้าว
ในที่เกิดเหตุอ่ะ
เออ
ทีนี้เจโรก็เลยโดนบีบว่าจะทำยังไงกับลูก
อืม
ถ้ารักลูกจริงก็ควรจะปล่อยลูกให้ไปปลอดภัย
อืม
แต่ตัวมันเองก็แบบประมาณว่าลูกนี่คือสิ่งเดียวที่แบบ
อา
มีอยู่ในชีวิตแล้วอ่ะ
ก็หวงห่วงอะอาเขาก็อยากจะอยู่
คือ มันแสดงให้เห็นว่าคือเจโรเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้วอ่ะ
อืม
คุณนึกออกป่ะแบบ
ครับ
แล้วเนี่ย เป็นสิ่งเดียวที่มีอ่ะแล้วแบบว่าเลือดเนื้อเชื้อไขอะไรอย่างงี้เขาแสดงให้เห็นว่านางรักมาก
คือสิ่งเดียว อืม อืม อา
สุดท้ายนางก็เลยตัดสินใจ ยอมปล่อย
อืม
ให้ลูกไปอยู่ในครอบครัวที่ดีแต่นางมีเงื่อนไขกับเจ้าหน้าที่คนที่สอบสวนนาง
อืม อืม
เหมือนจะตายในฉากแรกแต่รอดชีวิตไม่ได้เพราะเธอนางช่วยชีวิตไว้
อาๆๆเออ เออ
นางขอคำสัญญา
เออ
กับ เจ้าหน้าที่คนนี้ว่า ให้เธอได้ไปอยู่ในครอบครัวคนดี
อืม
ห่างไกลจากสิ่งจากโลกที่พวกเราอยู่ที่สุด
อืมจากโลกอาชญากรจากเอออะไรเงี้ย
ให้ห่างไกลให้สงบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ให้น่า
เออ เออ ครับ
ใช้คำประมาณแบบให้เธอได้ใช้ชีวิตที่น่าเบื่อที่สุด
เออๆโอ้โฮใช้คำนี้เลยโอเคเห็นภาพเออ
แบบ อยากได้มาใช้ชีวิตอย่างเรา
อืม
สองก็คือว่าทุกวันเกิด ให้อัปเดต
อืมๆๆอา
ส่งรูปมาให้ดูตลอดอะไรอย่างเงี้ย
จะได้เห็นว่าเติบโตไปถึงไหนถึงไหนแล้วโอเค
อะไรประมาณนี้แล้วอันที่สามจำไม่ได้ว่ะ
<laughs> อา
เอาไปว่าก็ขอเสร็จปุ๊บ ทางเจ้าหน้าที่ก็ตกลง
อืม
นางก็เลยยินยอม
อืม
แล้วตัวนางก็ย้ายไปอยู่阿拉สกา กลางทุ่งหิมะในชนบทเลยอะไรอย่างนี้
อืม คือนางก็ลี้ภัยเหมือนกัน
ลี้คือ
เออ
ไม่ให้ตามเจอ
อืมๆๆ
ซึ่งก็ไม่มีใครแทร็กนางเจอ
อืมๆ
แล้วเวลาก็ผ่านไปอีก12 ปีมั้งเป็น10 ปี
อืม
มันก็เริ่มเกิดเรื่องขึ้น
อืม
เมื่อ
มัน
ข่าวกรองเริ่มมาแล้วว่าไอ้พวกขบวนการนี้รู้แล้วว่าเธอมีลูกจะเอาคืน
อืม
ก็เลย นางก็เลยต้องกลับเข้าสู่สังเวียน
อืม
ก็คือเจ้าหน้าที่คนนั้นน่ะที่เป็นคนรับปากกับเธอที่เป็น CIA สอบสวนเธอ
อืม
ก็มารับแบบให้เข้ามาที่เมือง
อืม
ก็ช่วยกัน และลูกก็ ถูกลักพาตัว
อืม
<laughs> ก็ต้องตามไปช่วยกันแต่
อืม เป็น อืม
มันไม่ใช่แค่ไปช่วยแล้วจบ
อืม
อันนี้ก็คือเป็น part ครึ่งแรกไอ้ที่ไปช่วยลูกเนี่ยยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง
อืม
ครึ่งแรกก็จะเป็นอย่างเงี้ยแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของตัวละคร
อืม
ความรักต่อลูกเห็นให้เราเห็นว่า ลูกเนี่ยกำลังจะเจอภัยอะไร
อืม
จะเจอเหตุร้ายอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
ให้เรารู้สึกกลัวกับ
อา
รู้ถึงความน่ากลัวของไอ้พวกนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ให้รู้ว่าเด็กเป็นยังไงตัวเขาความสัมพันธ์ระหว่างเจนโลกับลูก
อืม เออ
แม่เป็นยังไง
เออ
ครึ่งหลัง
เออ
ก็เข้าสู่ช่วงความสัมพันธ์แม่ลูกมันก็สไตล์ถ้าพูดกันแบบเป็นหนัง แนวคู่รักก็แบบมันพ่อแง่แม่งอนกันอะ
<chuckles>
คือแต่มันไม่น่ารักขนาดนั้นนะ
อืม อา
มันก็ดูแบบ เพราะด้วยบรรยากาศของหนังมันคือกดดันตลอดมันคือ
ครับ
มันโดนตามล่าว่างั้นเถอะมันก็เลยยังมีความแบบ
อืม
ต่อให้ไม่ไว้ใจกันงอนกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเด็ก มันก็ยังรับรู้ความอันตรายได้ไม่เท่ากับเจนโลที่มันผ่าน
ใช่ๆใช่
สถานการณ์พวกนี้มาไงเพราะฉะนั้นเด็กลูกตอนนั้นลูก12ขวบอะ
เออ อ๋อมันกำลังดื้อเลยนี่มันรู้เรื่องแล้วนี่เออ
แล้วมันก็ยังแบบ ยังไม่รู้ถึง
เออ
เนี่ยว่าไอ้เรื่องนี้มันร้ายแรงขนาดไหน
เออ
มันก็แล้วก็ ไม่รู้จักแม่
อืม
แม่รู้จักลูก
ใช่
พออัปเดตมาตลอดทุกปี
แต่ลูกเนี่ยเขาอยู่ในแบบ
อยู่ใน safe zone
ทุ่งลาเวนเดอร์มาตลอดอะเออ
อยู่ในทุ่งใช่ทุ่งลาเวนเดอร์เลยครอบครัวเลี้ยงมาดีมาก
เออ
ห่างไกลจากโลกนี้อย่างที่เจโลต้องการจริง
อืมแล้ว เออแล้วอยู่ดีๆยายคนเนี้ยก็เข้ามาแล้วก็พาชีวิตฉันไปเจออะไรก็ไม่รู้อะเออ่
ๆใช่ชีวิตก็รวนไปใช
เออ
มันก็เลยเนี่ยใช้เวลาตรงช่วงนี้นานเหมือนกัน
เออ
เป็นหลายสิบนาทีในหนังที่
ครับ
แสดงให้เห็น development ความสัมพันธ์ของแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืมการพัฒนา เออ เออ
ซึ่ง มันก็ออกมาในข่ายที่เราพอจะเดาได้
ครับ
ไม่ได้ดูโดยเนื้อเรื่อง
อืม
กาไม่ได้ดูใหม่ขนาดนั้น
อืม
อยู่ในเส้นเรื่องที่เราก็คุ้นว่ามันจะอย่างนี้มันก็จะออกมาประมาณนี้แหละ
อืม
ครึ่งหลังก็เป็นเรื่องนี้แล้วก็ ไปขมวด
อืม
ตอนท้ายเป็น action scene
อืมอืม เออ
ปิดท้ายสมกับที่ว่าคุณเปิดมาด้วยว่ามันเป็น
เออ
assassin มันเป็นนักฆ่า
อืมเป็นนักฆ่า
มันก็ต้องปิดให้สมกับ
อา
การเป็นนักฆ่าหน่อยแต่ไม่ใช่หนังสเกลใหญ่
โอเค
มันพอมันเปิดหัวมาเป็นหนังไม่สเกลใหญ่เนี่ย
อืม
มันทำให้เราไม่ expect ไม่คาดหวังอะไรมากไง
อือๆๆๆๆ
แล้วมันก็ขายอยู่กับตัวละครไม่กี่ตัว
ครับ
ซีนแอคชั่นไม่ใช่ซีนใหญ่
อืม
ไม่ใช่ big scene
โอเค
แต่ก็ สนุกพอประมาณ
อืม
ต้องบอกว่าไม่ได้แบบโหถ้าคุณคาดหวังจะมาเจอฉากแอคชั่น
ครับ
อันหวือหวาหรือมีการ
อืม
create อะไรใหม่
อืม
no no no
อา
แต่ มันพอจะสมเหตุสมผลบางอย่างได้
รับได้ อืมเพราะเขาปูมาให้เราไม่ได้ expect ตรงนั้นอยู่แล้วโอเค
ใช่ แล้วในทุกๆเหตุการณ์อะไรที่ดูเหมือน อันนี้เป็นข้อดีนะที่ภาพยนตร์หลายๆเรื่องที่ดีๆเนี่ยเขามักจะใช้กันคือไม่โยนทิ้งโยนขว้างคือประมาณว่าอะไรที่เป็นข้อมูลให้เราได้รับรู้แล้วเนี่ย
อืม อา โอเค
มันจะมีประโยชน์กับเราเสมอ
ได้นำมาใช้ตลอดโอเคโอเค
ไม่มีการแบบมาแล้วแบบอ้าวแล้วมึงพูดถึงเรื่องนั้นแต่สุดท้ายมึงไม่เอามันมาใช้ประโยชน์เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ <chuckles> เออๆๆ
ด้วยความที่เรื่องอย่างที่บอกครับพอมันไม่ได้สเกลใหญ่
ครับ
เนื้อเรื่องก็ไม่ได้ใหญ่
เออ
มันเป็นเรื่องแบบ1ต่อ1 1ต่อ1ไปเรื่อยๆเรื่องของกลุ่มคนเล็กๆคนเล็กๆมันก็เลย
ครับ อืมๆ อืม
เกิดจากการที่เราติดตามตัวละคร
อืม
เห็นการตัดสินใจแล้วมันทำให้เราพอจะเข้าใจ
อืม
การตัดสินใจของตัวละครในเกือบจะทุก
อืม
action ได้
อืม
ซึ่งบาง action มันอาจจะทำให้เรารู้สึกขัดแบบ แต่
<chuckles>
มันจะมีมุมหนึ่ง มันมีความเป็นแม่
อืม
เราต้องทำความเข้าใจใน position นี้ด้วย
คือ เราก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออ
แต่แบบ หรือแบบว่าเฮ้ยทำไมมันต้องอย่างนี้วะอ๋อ
อ๋อเขาต้องทำ
เพราะมันเป็นแม่เพราะมันไม่อยากอันเนี้ย
อืม อืม
อันตรายกว่ามันเลยต้องใจหินใจแข็งเพื่อให้เกิดให้ทำอย่างนี้ไป
อืม อืม เราเข้าใจตัวละครแหละเออเข้าใจ
เราพอเข้าใจได้ ถึงมันจะไม่ได้แบบเป็นตัวละครที่กลมดิกอะไรขนาดนั้นก็เถอะ
อืมอืม อืม
ข้อดีเลยก็คือว่าที่ผมว่ามันเป็นหนังฟอร์มเล็กแต่ว่ามัน ผมโอเคกับมันนะ
อืม
คือหนึ่งการแสดง ผมชอบความสัมพันธ์แม่ลูกคู่นี้
ครับ
มันอาจจะเป็นการที่ถูกจริตผมอยู่แล้วด้วยผม
อา
sensitive
<chuckles>
กับ
อา
หนังหรือซีรีส์
เออ
ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว
อาความสัมพันธ์ของครอบครัวเนี่ยเออ
ไม่ว่าจะ ซึ่งจะอยู่ในมุมพ่อลูก
เออ
หรือแม่ลูก
เออ
นะจะไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบชู้สาวอะ
อาเข้าใจเข้าใจ
คือ
เออๆ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะต้องเป็นแบบพ่อกับแม่
เออ
มีความแบบพ่อแม่
เออเป็น
กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องของความรักหรือ conflict ในครอบครัวอะไรเงี้ยคุณชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผมจะรู้สึกแบบมัน
อา
เอาง่ายๆซีนท้ายๆมีน้ำตาไหลอะ
เออ อันน่า
มัน
เออ
เป็นช็อตแบบที่ผมว่าใครก็น่าจะเดาได้ว่าผม
อืม
น่าจะ ร้องได้ตรงไหนอะไรมันเป็นจุดที่แบบเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
มันเหมือนหนังมันก็บอกมาอ่ะตรงเนี้ยร้องไห้ได้แล้วนะ
อืม <chuckles> เออก็เท่าที่ฟังดูก็ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหนังที่ดูง่ายนะแล้ว
ดูง่ายฮะ
ก็น่าจะเพลิดเพลินไปกับมันได้
ไ
เออไม่
ม่กดดันมาก
เออ
แต่ก็ไม่เบา
เออๆ
ไม่เบาในที่พูดไม่ใช่ไง ไม่ออกในเชิงสุขนาฏกรรมมาก
อา
มันจะหม่นๆหน่อยด้วยบรรยากาศอะ
ก็มีอา
ทุ่งหิมะเวิ้งว้าง
เออ
มันดูหม่นๆอยู่แล้วแต่ไม่ได้รุนแรงขนาดแบบไม่
อา
hard ขนาดนั้น
อืม
ด้วยความที่มันเป็นเรื่องแม่ลูกและเด็กวัยรุ่น
อืม อืม
ก็ไม่ได้ทำขนาดแบบ ซิคาริโอที่แบบ
อาๆ
โคตรจริง
เออ
dark ด้านมืดอะไรเบอร์นั้นยังอยู่ในข่ายที่คุณบอกดูเพลินๆได้
อา อา ดูเพลินๆได้เออติดตามไปกับตัวละครได้สนุกๆจนจบ
ใช่
เออ
และก็น่าจะอิ่มเอมไปกับตัวละครได้
<laughs>
แล้วก็น่าจะเศร้าไปกับตัวละครได้เช่นกัน
อื้อฮือครับ
ดักเมื่อกี้บอกอิ่มเอมเดี๋ยว spoil แบบว่าไม่มันมีหลาย
อา อาแล้ว อา
ก็มีค่อนข้างหลาย moment แต่แค่ไม่ค่อยฮา
เออ
ไม่ค่อยมีช็อตแบบ เอาฮาอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างน้อย
เออ
แล้วตัวละครเจโลเขาก็จะดูเนี่ยนะ
เออ
ดูหน้านางในโปสเตอร์เลยนิ่งๆดู
อืม นางมาเข้มเลยนะ
ดูมาเข้มๆหน่อยแต่ก็มีความฮาบางอย่างนะ
เออ เออ
ใน action
เออ
มันฮาด้วยแบบพฤติกรรมที่ อยู่ในแบบ
แบบฝรั่งฝรั่งอ่ะอ่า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 
เก๊ๆกังๆอ่ะแบบ ทำไงวะ
อ่า
อะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่ได้แบบ
โอเค
<laughs> มัน
อ่าโอเคอ่าเข้าใจเข้าใจ
ไม่ได้ฮาอย่างนั้น ก็เพลินๆครับเป็นหนังที่เทียบกับ2เรื่องก่อนนะ
อืม <chuckles>
Fifth <laughs> Wave และ How It Ends
เออ
สำหรับผมนะ
เออ
เรื่องนี้
ดูเพลินๆได้
ดูเพลินๆได้ดีกว่า2เรื่องนั้น
โอเค
ไม่กดดันขนาดนั้นด้วยนะครับก็ถ้าอยากลองอยากดูลองไปดูกันได้ครับที่ Netflix The Mother